สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเล่น map Tower of Hell นะครับ แข่งกันสามคนใช่ไหมบอส
เออไปไปเล่นเลยมา เปิด low gravity แล้วไป
Low gravity อะไรกันเลเซอร์
เสืออะไรอะครับ
เกิดทำไมไหน
ไม่เปิดทำไม
เท่ว่ะเออคน
อ้าวบอสล่วง
อ่าสวย
สวย
เราลืมไปว่ามันการเลเซอร์ หลบเลเซอร์
จี จี บอส
เอ้ยเดี๋ยวตาต่อไปไม่ต้องเอามาแล้วนะ
นั่นไง ว้าวแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ผมที่หนึ่งสินะ
যে সাবজেক্টগুলো ব্যবহার
พระเจ้าพระเจ้า
โจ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 
อูชีดเกือบ
โอชีดขี้ไม่ล้าง โอโนโจโจโอโจตาแพลตินัม
นายนายซื้อมานี่แบบอย่าง easy เลยอะครับอื้อคือผมก็ได้ที่หนึ่งอยู่แล้ว
ติด ลิขสิทธิ์ครั้งนั้น
โน
บอกเลยแบบมีวานตัวหนึ่งเลยอะ
อืดอ้าวบอสตามมาแล้ว ไอ้บอส
อะไร
บอสเฮกอ้าว
สวย
สวย
อะไรกันเนี่ย
เนี่ยเขาว่าบอสแฮกมันศักดิ์สิทธิ์จริงอะบอส
เรารีบไป คนอื่นเขานำไปหมดแล้วเรารีบรีบเกินไป ลืมดูทางตก
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าประมาทนะน้องบอส
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุข
ตกลุกล้ำเนื้อกำหนด
เออ
ถึงเทาวันพันเกี่ยวที่รถเลี้ยว
เลี้ยวรถ
ว่าไม่โคตรเบอร์หนึ่งในน้ำใจคน
เห็นตุน
อู้ นี่ไงน้ำใจคน
น้ำใจคนนูบ
นี่ตุน
บู
เชียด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 โอ้โหโคตรยากเลย
อ้าว
เอาแล้วไงต่ออะ
อ้าวไอ้นายติด ติดแงกชักแงกแงก
แล้วไงต่อ
เอ้าทำไมทำไมมันเอียงวะ
อ๋อ
ตุนตาตุนตาเอียงเปล่า
ไม่เอียงอ่ะมัน มันเอียงวัดแต่
บาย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 นะครับทุกคน
เนี่ย
ไปถึงแล้วเนี่ย
โอ้โหเกินไป
เฮ้ย เราพูดอย่างนั้นไม่ได้เว้ย เดี๋ยวแตก
ไปไง
นั่นไงแตกจริงด้วย
สวย
ก็พี่ก็คือ
ตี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 
ดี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 
อืม
ดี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 
เราได้สี่สิบสี่จุกนมนะได้เท่าไหร่กันตอนนี้
หกสิบเก้า
เออหนึ่งร้อย
โอ้
โอ้
มาเราเล่นกันสองตานะแต่อีกตาหนึ่งไม่ต้องเปิด low gravity
ไม่ไม่ไม่จะเปิด
อย่า
โลกับ การเลเซอร์
เออการเลเซอร์เสียจุกนมไหมเนี่ยอือ
เออก็พี่ก็มีเป็นหมื่นนะครับ
โอ้
เล่งเวลา
คราวก่อนนายเติมจนเราโดนแบนอ่ะ
เออเจจูอย่าพูดเรื่องความรักของคนอื่น
โอเคนะครับ ตอนนี้
เกมเอ๋อไป
เล่นแล้วนะครับ
อะไรนะ
ใช้ Made in Heaven แล้วลิง
เอาเอาเอาผมก็อยากใช้เหมือนกันนะครับพี่
หมูตุ๋นนะครับโอ้โหไม่ผ่านโอ้เย่เลยทำไมเจ้าของคลิป
โอ้แย่จังเลยอะครับนั่นไง <laughs> อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ยเจ้าของคลิปอะไรครับ
อะไรครับเนี่ยขอใช้ Made in Heaven แล้วนะครับ
อืม ไม่นะ ฮือ
อะไรครับเนี่ย noob จังเลย
โอ้อ่อนให้ก่อนอ่อนให้ก่อนอ่อนให้ก่อนตาแรกอือ
อ๋อให้ก่อนเออ
อ๋อเออเอออย่าอย่าเห็นนะอย่าเห็นนะ
เดี๋ยวดูตาที่สองนะแบบตบไนท์ตบบอสแบบแปะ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  แบบโปะบินขึ้นไปเลยอะบิน
เออ
เออ
ขึ้นไปเลยอะ
เออเออเออแจ้ง report ครับ
อย่าอย่าอย่า
เนี่ยผมขึ้นอีกรอบนึงยังได้เลยอะครับ
ก็นายไปอยู่ตรงนั้นอ่ะนะขึ้นได้
โอ้มันมัน heaven แล้วบอส มัน made in heaven ล่วงลงข้างล่างเรียบร้อยตุน noob
ฮื
noob เลย
อ
noob ขั้นสุดยอด noob ขั้นสุดยอด
คลิปนะครับเนี่ยอะไรครับ
เออที่เจ้าของคลิปนะครับ
อะไรครับเนี่ย อะไรอะไร
คนอะไรอะฝูงในไทย ฝูงในไทยไก่ครับผมก็ได้แหละขึ้นชื่ออะครับไก่
อะไรครับเนี่ย
คลิป
ใช่บอส ฝูงในไทยไก่ก็ขึ้นชื่อครับ
ไม่รู้
นายก็นายเปิดการเลเซอร์อะ
แล้วจะทำไมอะครับ
เฮ้ยนายไม่ต้องเอาการเลเซอร์ดิ
เออไม่ต้องการเลเซอร์ไหม
เออไม่กันไม่กันก็ได้เดี๋ยวเปิดเปิดฝุ่น
อย่า ไม่ต้องเปิดอะไรเนี่ย
คิดฝุ่นจะไม่เป็นสุขเลยเว้ยใช่ป่ะบอส
เดี๋ยวหมอกไม่ใช่เหรอนะ
เออเปิดฝุ่นไง ช่วงนี้มัน
หมอก
มันเข้ากับช่วงนี้ดี
โอ้โหไปกันแล้วเลย
เอ้ย
<laughs>
<laughs> บอสโดดตามเหรอคืออะไร คืออย่างวะเฮ้ยบอสมาพอดีเลย
อู้ชิชิชิ
สวย
โอ้โห
เพผ่านละ easy
อุ้ยล่วง
ด่านแรกก็ยากแล้วอ่ะ
เมื่อกี้
ไม่ยากเลย
สน เมื่อกี้ที่เราล่วงเรากดชิปล็อก
ไอโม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 
ตัวเทตรงนั้นไม่สน โอ้ไม่ถึงว่ะ ไม่จะถึงถูก โอ้ย
อ่ามาแล้วมันขึ้นมาแล้ว มาเลยไอ้มวนไม่ได้ที่หนึ่งอะ
สวัสดีครับคุณชื่อ สู้ๆกันนะครับท่านบน
เออพิง
ว้าวนี่อะไรกันเนี่ยมันคืออะไรกันน่ะ อะไรกันเนี่ย
อันนี้ลงยังไงวะ
เนี่ยอะไรครับเนี่ยเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไร
อู้หู เฉียดหัว
โอ้โหอะไรครับเนี่ยเลเซอร์เหรอครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
โอ้อะไรครับเนี่ย
ผ่านยังไง
อุ้ยอะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ยงงเหมือนกัน อะไร
อะไร ล่วงไงครับเนี่ย
อุ้ยร่วงเหมือนกันครับเนี่ย
โอ้โหไอ้นายเล่นซื้อนี่มา
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ยก็ง่ายเกินอะครับ
โอ้โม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 
เจ้าของเจ้าของช่องยังไม่ยังไม่ถึงไหนเลยกระจอกมาก
อะไรวะ
อะไรครับเนี่ยอันนี้อะไร
อืม
เทียด่านนี้ไงต่ออะอ๋อ ผมแค่กระโดดก็ขึ้นได้แล้วอะครับ แล้วก็ล่วงอะครับ <laughs> ไม่เล่นเลย ไปนั่งดู ยูทูบ ต่อเดี๋ยวไม่เล่นแล้ว
อะไรครับเนี่ย
นั่ง
มันง่ายจังเลยอะครับ
มานั่งดู ยูทูบ แล้วก็ไม่ดู
อีกคนนึงก็แบบเก็ตเล็กอีกคนนึงก็แบบ ขี้โม้จัด
อะไร
ไม่เขาเขาไม่เรียกว่าคีโมเขาเรียกว่าขิงเลยเขาขิง
ไม่ใช่
ไม่มี
ไม่เขาเรียกว่าขู่เว้ยขู่ให้ตายใจ
ไม่มีไม่มีขาไม่มีตะไคร้ไม่มีใบมะกรูดไม่มีอะไรเลยมีแต่ขิงอย่างเดียว
แล้วขิง ขู่เว้ยแบบ
โดนเปล่าวะ
อ้าวเฮ้ยบ้านบอลเลี้ยงหมาด้วยเหรอ
โอ้ตาย
กาจอก
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เพเนี่ยอะไรครับเนี่ย
เจ้าของคลิปครับคุณต้องทำได้ครับผมเชื่อมั่น
อ้าวบอสบอสล่วงลงมาแล้วไม่นับไม่นับ
ไม่นับอะไรเราเร่งเวลาแล้วนะเห็นไหมน่ะ
อ้าวสรุปผลเลยดีกว่าบอส
ก็ อะไรครับ
ลงข้างล่างนี่
สรุปผลนะครับ คือตุ่นกากครับผม
อะไรกันนี่นี่บอสมาลงมาดิ
อืมแป๊บนึงร้อยมันหมดเวลาเลย
ลงมากืนนี้
หมดเวลาเลยเหลือเวลาเยอะ
มีใครอยากเล่นดิสนีย์แลนด์ไหมเพื่อน
ยังไงก็ไม่ทันแล้ว
มีใครอยากเล่นดิสนีย์แลนด์ไหม
ก็สรุปผลนะครับก็คือบอสชนะใช่ไหมบอส
อ่ะเราชนะที่หนึ่งสองรอบอ่ะ
ไม่เชื่อ
โอ้โห เออเราที่สองนะครับแล้วก็น้องไนท์ก็
ไม่ไม่ไม่ที่สองที่สองรอบไม่ไม่
D ดี เอ็น เอฟ นะครับดี เอ็น เอฟ
ไม่ไม่รอบแรกที่สอง
ออกซื้อไปแล้วครับไม่นับไม่เกี่ยวบ๊ายบาย
อะไร
ใช่เหรอวะ
ใช่เหรอวะเอออะไรอ่ะฉันว่าบอส
อะไรกันเนี่ย
ตุนไม่ถึงอ่ะเออก็ไม่เกี่ยวดิ
คืออ่าก็ได้ก็ได้
เออ
นอน
โอเค
แย่ว่ะ
โอเคครับก็บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
อะไรครับนี่
ชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เทนต่อไปอาร์เซนอล